เนี่ยพี่ผินขมิ้นที่ข้าไปซื้อมาเนี่ยใช้ดีจริงๆเลยนะพี่เนี่ยดูสิขนาดแดดร้อนขนาดเนี้ยยังทำอะไรฉันไม่ได้เลยอะ
โอ้ยนางแย้มไปเที่ยวพระนครมาทีนึงอะทำเป็นมาอวด นี่นี่นี่ดูข้าสิสมัยสาวๆนะผู้ชายติดตรึมเลยไม่อยากจะโม้
อ๋อแต่ว่าดูช่วงนี้พี่ผินก็ดูมีน้ำมีนวลขึ้นเนาะจริงไหมวะไอ้จ้อย ไอ้จ้อย ไอ้จ้อย
จ้าจ้าจ้าจริงจ้าพี่แย้ม
โอ้ยน้องมีนางแย้มน้องมีนางแย้มเกิดเรื่องใหญ่แล้วเว้ยเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นแม่ปรี
ค่อยๆพูด
ใช่จ้ะแม่ปิกใจเย็นๆ
โอ้ยไม่เองรู้หรือไม่เมืองฝั่งกันโน้นนะคนล่ำลือกันว่าเกิดโรคระบาดขึ้นแต่โรคอะไรข้าก็ฟังไม่ได้ความเนี่ยกำลังจะไปตามท่านขุนกับแม่หญิงไปดูอยู่เนี่ยพวกเอ็งไปกับข้าไหมล่ะ
ไปเนี่ยเราไปไปไป
เอา ช้าอยู่ใหญ่แล้วโว้ย
ไปไปดูโรคระบาด
อีบีนอีบีน
เกิดเรื่องแล้วเจ้าค่ะ
อะไรกันพี่ๆค่อยๆพูด
แล้วสีพวกเองเป็นอะไรกันจะโวยวายกันทำไม
ท่านขุนขอรับที่แม่ปิกบอกว่าทางเรือนฝั่งนู้นเกิดโรคระบาดจริงไหมขอรับ
จริงไหมเจ้าค่ะ
อืมจริงข้ากำลังจะพาแม่นายของเองอ่ะไปอยู่พอดี
ไปกับข้าไหมล่ะ
ไปเจ้าค่ะ ไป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 สิ
ไปขอรับ
ถ้าอย่างนั้นก็ตามข้ามา
พี่พี่เจ้าคะวันนี้ข้าและคุณพี่จะมาสอนการใส่อุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อส่วนบุคคลเวลาที่พี่ๆออกปฏิบัติงานภาคสนามเพื่อป้องกันการติดเชื้อทางเดินหายใจแบบละอองฝอยกันนะเจ้าคะ
แต่ก่อนอื่นต้องถอดเครื่องประดับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเข็มขัด นาฬิกาข้อมือ และต้องดื่มน้ำให้เพียงพอก่อนออกปฏิบัติงานภาคสนามด้วยหนาอเจ้า
ได้เลยค่ะคุณพี่
อุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อส่วนบุคคลมีดังนี้ สครับสูท หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า รุ่น หนึ่งแปดหกศูนย์ ถุงหุ้มขา กาวกันน้ำแขนยาว ถุงมือไนไตรชนิดใช้แล้วทิ้ง แว่นครอบตา ถุงมือยางชนิดใช้แล้วทิ้ง กระบังป้องกันใบหน้าหรือเฟสชิลด์ หมวกครอบศีรษะ
เรามาเริ่มใส่อุปกรณ์กันเถิดนาอเจ้า
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะคุณพี่ ก่อนที่เราจะสวมอุปกรณ์ป้องกัน เราจะต้องลองขนาดหน้ากากอนามัย ชุดกาวกันน้ำแขนยาว ถุงมือ และปรับขนาดแว่นครอบตาให้พอดีเสียก่อนนะเจ้าคะ
ขั้นตอนการสวมใส่อุปกรณ์ ขั้นที่หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า วางหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า บนฝ่ามือ ให้สายทั้งสองคล้องที่หลังมือ เริ่มใส่สายล่างก่อน โดยเอาสายล่างไว้ล่างหู และใส่สายบนไว้บนหู สายต้องไม่ไขว้กัน ทำฟิตเช็คโดยกดที่ขอบจมูก แล้วหายใจแรงๆ เพื่อดูว่ามีลมรั่วออกมาหรือไม่ ขั้นที่สอง สวมถุงหุ้มขา สวมถุงหุ้มขาให้ตึง ให้ขอบบนของถุงหุ้มขาอยู่ใกล้หัวเข่ามากที่สุด ผูกสายถุงหุ้มขาไม่ต้องแน่นมาก เพราะเวลาถอดจะสามารถถอดได้ง่าย ขั้นที่สาม สวมถุงมือไนไตรชั้นใน ให้ใช้ถุงมือที่มีความยาว สิบสอง นิ้ว สวมถุงมือแล้วดึงให้ตึง ขั้นที่สี่ สวมชุดกาวป้องกันกันน้ำแขนยาว ให้สวมจากด้านหน้าไปด้านหลัง แล้วให้ผู้ช่วยช่วยแปะกาวชุดด้านหลัง หลังจากนั้นเอาเชือกที่ชุดป้องกันมาเกี่ยวที่นิ้วกลาง ขั้นที่ห้า สวมแว่นครอบตา สวมแว่นครอบตาให้แน่น สำหรับเจ้าหน้าที่ที่สวมแว่นตา ให้สวมแว่นตากับเฟสชิลด์ได้ โดยไม่ต้องใส่แว่นครอบตา ขั้นที่หก หมวกครอบศีรษะ สวมหมวกครอบศีรษะให้สุด แต่หากไม่มีหมวกครอบศีรษะ ให้สวมหมวกคลุมผม ก่อนใส่แว่นครอบตา ขั้นที่เจ็ด สวมถุงมือยางชั้นนอก สวมถุงมือทับชุดป้องกันแล้วดึงให้ตึง ขั้นที่แปด สวมกระบังป้องกันใบหน้า หรือเฟสชิลด์ ขั้นที่เก้า ให้ตรวจความเรียบร้อยของอุปกรณ์ และความสะดวกในการปฏิบัติงาน ขั้นตอนการถอดอุปกรณ์ ขั้นที่หนึ่ง ถอดถุงมือยางชั้นนอก ใช้หลักนอกจับนอก ในจับใน หากถนัดมือขวา ให้ใช้มือขวาถอดถุงมือข้างซ้ายมาประมาณครึ่งฝ่ามือ ระวังอย่าสัมผัสที่ด้านใน หลังจากนั้นใช้มือข้างซ้าย ถอดถุงมือด้านขวาออกมาจนหมด แล้วทิ้งในถังขยะติดเชื้อ จากนั้นใช้มือขวาเกี่ยวถุงมือด้านซ้ายออกมาจนหมด แล้วทิ้งในถังขยะติดเชื้อเช่นเดียวกัน ขั้นที่สอง ถอดกระบังป้องกันใบหน้าหรือเฟซชิลด์ ใช้มือจับด้านหลังแล้วถอดออก ขั้นที่สาม ถอดหมวกครอบศีรษะ ให้ใช้มือจับด้านหลังแล้วถอดออก ขั้นที่สี่ ถอดเสื้อกาวกันน้ำแขนยาว ใช้มือจับเสื้อกาวด้านข้าง แล้วดึงมาที่ด้านหน้า ม้วนชุดอย่างระมัดระวัง แล้วทิ้งในถังขยะติดเชื้อ ขั้นที่ห้า ถอดถุงหุ้มเท้า คลายเชือกที่มัดถุงหุ้มเท้าออก จับถุงหุ้มเท้าด้านนอก แล้วถอดออกทีละข้าง จากนั้น สวมรองเท้าแตะที่เตรียมไว้ ขั้นที่หก ถอดถุงมือไนไตรด้านใน หากถนัดมือขวาให้ใช้มือขวาถอดถุงมือด้านข้างซ้ายมาประมาณครึ่งฝ่ามือ ระวังอย่าสัมผัสที่ด้านใน หลังจากนั้นใช้มือซ้ายถอดถุงมือด้านขวาออกมาจนหมด แล้วทิ้งในถังขยะติดเชื้อ จากนั้นใช้มือขวาเกี่ยวถุงมือด้านซ้ายออกมาจนหมด แล้วทิ้งในถังขยะติดเชื้อเช่นเดียวกัน ขั้นที่เจ็ด ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ขั้นที่แปด ถอดแว่นครอบตา จับที่สายของแว่นครอบตาด้านหลัง ก้มหน้าเล็กน้อย แล้วถอดแว่นครอบตาออก ระวังอย่าให้ถูกบริเวณใบหน้า ขั้นที่เก้า ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ขั้นที่สิบ ถอดหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า ก้มหน้าเล็กน้อย จับสายหน้ากากอนามัยสายล่างที่ด้านหลัง ถอดออกมาไว้ที่ด้านหน้า แล้วดึงสายแบบหย่อนๆไว้ ด้วยมือข้างหนึ่ง จากนั้นถอดสายบนออกโดยจับสายด้านหลังค่อยๆถอดออก ระวังไม่ให้โดนจมูกด้านบน ขั้นที่สิบเอ็ด ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ขั้นที่สิบสอง สวมหน้ากากอนามัย สวมหน้ากากอนามัยก่อนเดินออกจากพื้นที่